สวัสดีครับ ผมนายวัชระพงษ์ บุญยฤทธิ์ คชศรี รหัสนักศึกษา 6340701433 รัฐประศาสนศาสตร์ห้อง 4 ครับ จะมาพูดถึงกฎหมายความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ และปล้นทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 337 ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอม หรือยอมจะให้ตน หรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือโดยขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็ญของบุคคลที่สาม จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชก ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท ถ้าความผิดฐานกรรโชกได้กระทำโดย หนึ่ง ขู่ว่าจะฆ่า ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย ให้ผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัส หรือขู่ว่าจะทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่น หรือ สอง มีอาวุธติดตัวมาขู่เข็ญ ต้องมีโทษระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 140,000 บาท อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมตามประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ 26 พ.ศ. 2560 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ